สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Silver and Blood นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครเบลลา ไร้จีรังนะครับ ตัวละครนี้จะเป็นสายซับนะ เป็นตัวละครที่ สังกัดอาณาจักรนะครับ แล้วก็วงวิถีว่าอาจารย์จะเป็นข้างแรม โดยที่โจมตีหลักจะเป็นโจมตีเวทนะครับ
ローレライもここに。
มาดูกันที่สกิลนะ
彼女のところへ遊びに行ってもいいかしら。私とは遊びたくないって。
โน้ตนิดนึงนะครับ มันหาข้อมูล
だよ、ベラ
สกิลเลเวลสิบไม่ได้เลย อันนี้ผมขออภัยด้วย มันไม่มีจริงๆนะครับ หายังไงก็ไม่เจอ แม้แต่ตัวเว็บที่เดิมปกติผมใช้อ้างอิงเนี่ย ไม่มีอัปเดตข้อมูลตัวละครนี้ ผมไม่มั่นใจว่าทำไมเหมือนกันนะ อาจจะเขาอาจจะแบบ ข้อมูลอาจจะเป็นการทำโดยผู้เล่น แล้วก็พยายาม ปั๊มเลเวลให้ถึงสิบถึงจะได้ข้อมูลมาอะไรเงี้ย เขาอาจจะยังไม่ได้ข้อมูลตรงนั้นนะครับ เพราะงั้น ในคลิปนี้ผมจะอ้างอิงสกิลเลเวลสี่ไปก่อนนะครับ ผมจะไม่สามารถบอกได้ว่าสกิลไหนมัน คุ้มค่าในการอัพ ฟังโดยรวมๆแล้วกันว่าตัวละครนี้มันมันเป็นยังไงนะครับ มาเริ่มกันที่โจมตีปกตินะครับ โจมตีปกติจะทำ damage เวทนะครับ ใส่เป้าหมาย หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่เลเวลสี่นะครับ ต่อมาสกิลพิเศษนะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้จะมอบ buff ที่ชื่อพรพูดทาราให้กับฝ่ายเดียวกันที่ยืนอยู่สองช่องข้างๆตัวเบลล่านะครับ ระยะเวลาที่ให้คือ สิบห้า วินาที โดยที่จะ heal ให้กับคนที่มี buff นี้เนี่ย หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทุกวินาทีนะครับ จะเด้งเลือดทุกวินาทีที่เลเวลสี่นะ แล้วก็ตัว buff เนี่ยจะสามารถย้าย เป้าหมายเองได้ไปหา ตัวละครที่มี เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำกว่านะครับ โดยอัตโนมัตินะ ผลของพรผู้ทาราก็อย่างที่บอกไปว่า heal ทุกวินาทีนะครับ แล้วก็ย้ายเป้าหมายเองได้อัตโนมัติ อันนี้ที่มันอธิบายเพิ่มเติม ซึ่งก็ เขียนทั้งหมดเขียนอยู่ในคำอธิบายของสกิลแล้วผมไม่มั่นใจว่า อ๋อเพราะว่ามันต้องเป็นแบบ เกมนี้มันจะมีคำอธิบายสกิลแล้วก็อ้างอิงว่า buff ชื่ออะไรคำทำอะไรได้ มันก็แยกออกมาอีกที ต่อมานะครับ พรสวรรค์นะ หากไม่ได้เข้าสิงอยู่นะครับ ก็คือตัวละครนี้ถ้า ultimate มันคือการเข้าสิงตัวละครอื่น ก็คือเลือกตัวที่เราอยากให้สิงนะครับ ถ้าไม่ได้เข้าสิงจะฟื้นฟู เอช พี ให้ตัวเองนะครับ คิดเป็นจาก Max เอช พี สูงสุด นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาที แล้วก็ ระหว่างเข้าสิงเนี่ยจะชะล้างนะครับ ก็คือ cleanse cleanse พวก ชะล้าง debuff พวก เอฟเฟกต์ควบคุมต่างๆ ให้กับเป้าหมายที่ถูกสิงอยู่นะครับ ทุกๆ ห้า วินาทีนะ ถ้าติด stun ติดอะไรก็ตามจะล้างให้ทุกๆ ห้า วินะครับ โดยเบลล่านะครับจะไม่ตกเป็นเป้าหมายระหว่างที่สิงตัวละครอื่นอยู่ และเมื่อหลุดจากการสิงเนี่ยก็ยังไม่ตกเป็นเป้าหมายภายในระยะเวลา หก วินาทีนะครับ มาดูกันที่ skill ultimate อันนี้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ skill ultimate นะครับใช้ค่า cost สี่ในการร่ายนะครับแปลงร่างเป็นจีน็อกคิโอนะครับหดร่างลงแล้วก็ไปขี่หลัง ไปขี่หลังตัวละครอื่นซึ่งเป็นพวกพ้องนะเลือกมาหนึ่งเป้าหมายนะครับว่าให้เบลล่าไปขี่หลังใครนะ โดยที่ จะ heal นะครับ อันเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยผมไม่มั่นใจว่ามัน ถ้าตามเนี้ยที่อธิบายตรงเนี้ยมันคือ heal ให้เบลล่านะครับ เป็น สี่ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแต่ถ้าเกิดใครมีข้อมูลอะไรตรงเนี้ยบอกผมได้นะอย่างที่บอกว่ามันหาข้อมูลอื่นๆจากซอสอื่นๆไม่ได้นะครับผมก็เลยอันนี้ผมก็ด้นสดเอานะ ถ้าอ้างอิงจากอันเนี้ยที่ผมเข้าใจคือมัน heal ให้เบลล่า สี่ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็มอบ buff นะครับเพิ่ม damage ทั้งหมด อ่าระดับมากแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นระดับมากให้กับ คนที่ถูกสิงนะครับระยะเวลา ยี่สิบ วินาทีก็คือจะสิงอยู่ ยี่สิบ วิเลยนะ แล้วก็มอบพูดทารานะครับพรพูดทาราให้กับฝ่ายเดียวที่มี เอช พี ต่ำสุดสอง stack นะครับ พวกพ้องที่ถูกสิงเนี่ยการโจมตี พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีพื้นฐานที่เบลล่ามีนะครับ เมื่อพวกพ้องที่ถูกสิงทำ damage ปกตินะครับต้องเป็นปกติเท่านั้นนะโจมตีปกติเบลล่าจะ ใช้ สามเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ตัวเองนะครับ ของ Max เอช พี ตัวเองเนี่ย ทำ damage ใส่ศัตรูเป็นเวทด้วย ที่เลเวลสี่ก็คิดเป็น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่เป้าหมายเดียวกันโดยที่ ไอเอฟเฟกต์เนี้ยมันจะมี cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ วินาทีนะครับ ก็คือยิงทีนึงรอ ศูนย์จุดสี่ วิมันถึงจะออกได้อีกทีหนึ่งนะ อ่ะทีนี้ buff ที่เกี่ยวข้องมาดูกันนะครับ buff แรกร่างเชิดหุ่นอ่ะอันนี้คือ buff ที่บอกว่าเพิ่มพลังโจมตีให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อ ให้กับตัวที่เบลล่าไปสิงนะครับ แล้วก็พรพุทธาราพูดไปแล้วนะต่อมานะครับเพิ่ม damage ทั้งหมดจะเพิ่ม damage ทุกประเภทบวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่จะไม่ stack กับเอฟเฟกต์ประเภทเดียวกันนั่นก็คือต้อง เอ่อถ้ามีเพิ่ม damage ทั้งหมดเหมือนกันก็จะเอาอันที่สูงที่สุด เสมอนะครับจะไม่มาบวกเพิ่มกันนะ เช่นกันนะครับที่ความเร็วเพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่ stack กับ เอฟเฟกต์ประเภทเดียวกันนะ อ่ะ ผมสรุปให้เลยว่าตัวละครนี้ ถ้าใครเล่น Blue Archive เนี่ย จะค่อนข้างคุ้นชินกับตัวละครประเภทนี้มันเป็นตัวละครที่เอาไว้ buff เพื่อนร่วมทีมเอาไว้ buff ตัว ดี พี เอส ให้ดัมทำ damage ได้สูงขึ้นนะครับ โดยที่แน่นอนมันเน้นไปที่ content การตีบอสเป็นหลักนะครับตัวละครนี้ ถ้าใคร ไม่ซีเรียสกับ content ตีบอสคุณสามารถข้ามตัวละครนี้ได้แต่ส่วนตัวผมแนะนำให้เปิด เพราะเกมแนวนี้ถ้าคุณไม่ตีบอส คุณจะพลาด ทรัพยากรไปค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะงั้น ถ้าเป็นไปได้ให้เปิดตัวนี้มาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะ โดยที่ตัวละครนี้ก็เป็น limited หน้าตู้ในช่วงกิจกรรมซัมเมอร์นี้เท่านั้นด้วย ถ้าหลุด หน้าตู้นี้ไป นางจะไม่ลงตู้ธรรมดานะครับ อันนี้จากข้อมูลที่ดูจากเพจ Official เลยนะ นั่นแปลว่าถ้าพลาดไปก็คือรอ rerun เลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะ rerun เมื่อไหร่นะครับ อีกนิดนึงก็คือ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมรู้สึกว่าค่าคอร์สตัวละครนี้ค่อนข้างสูงประมาณหนึ่งสำหรับตัวที่เป็น buff ถ้าไปเล่น Full Archive ผมสังเกตแล้วว่า Full Archive เนี่ยถ้าเป็นตัวละครประเภท buff อย่างเงี้ย ส่วนมากแล้วจะให้ค่าคอร์สไม่เกินสาม แต่ตัวละครนี้ใช้ไปสี่แล้ว แล้ว มันต้องไปใช้กับ ไปใช้ไล่ให้กับตัวละคร เอาค่าคอร์สไปไล่ให้กับตัวละคร ดี พี เอส อีก มันค่อนข้างจะสูงอยู่พอสมควรนะครับ ข้อนี้ผมก็เลยไม่ไม่ชอบเท่าไหร่ แล้วก็อีกอันนึงคือ ถ้า Ultimate เนี่ย ไม่เข้าใจว่าทำไม ใช้เวลาไล่สักพักเลยแบบว่า แทนที่จะกดปุ๊บ แล้วก็แบบย้ายเข้าไปสิงเลย มันมันมันมีแบบลีลาแอนิเมชันนิดนึงกว่า กว่านางจะเข้าไปสิงอ่ะ มันก็เลยผมรู้สึกว่ามันมี gap ตรงนี้ทำให้ damage ที่ทำที่ควรจะทำได้มันหายไป นิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่ รู้สึกไม่ชอบใจสำหรับตัวละครนี้อ่ะแต่ว่าโดยรวมก็คือคิดว่ายังไงก็เป็นตัวละครที่ ควรจะมีสำหรับคอนเทนต์ตีบอสนะครับ จะทำให้ทำ damage ได้สูงขึ้นพอสมควรนะ อ่ะเดี๋ยวตัดไป ท้าทาย solo raid เป็นตีบอส ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปเจอตรงนั้นครับ อ่ะผมมาที่คอนเทนต์ตีบอสนะครับ เป็นหนูน้อยเบลล่าหมายเลขสิบสาม ตัวที่จะเป็นระดับปกตินะครับ ผมเป็นผู้เล่นที่ ไม่ได้ ลงทุน ในการ เติมเกมนี้สักเท่าไหร่ ก็ เอาเท่าที่ได้นะครับ เดี๋ยวผม ผมไม่มั่นใจนะ
身をもって改革に入ります。
มันอาจจะมีโอกาสผิดพลาด เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะบอก เหมือนกับถ้าเกิดใครตามช่องผมมา ผมจะพูดเสมอเวลาผมตีบอสในเกม จำพวกนี้ก็คือผมจะตัดไป run ที่ผมผ่านนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นครับ ผมเอาเบลล่าลงด้วยนะ ก็คือตรงเนี้ยที่คุณเห็นก็คือสองช่องนะครับ ที่ เบลล่ายืน จะเห็นว่าสองช่องข้างๆ ก็คือที่ว่า buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะ
力を使う方法。
ก็คือ skill
まだ覚えている。
อ่าอันนี้นะครับคู่ทารานะ
ベラちゃん、あたしを守って。
ไปเลยนะ มาถึง เอ เดี๋ยวนะ ผมลืมนะครับ เดี๋ยวนะ มันเริ่มใหม่ได้ไหม ไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร ผมเอาเบลล่าก่อนเลยนะ เดี๋ยวคุณสังเกตนะ ปึ๊บ กว่าจะเข้าไปสิง ใช้เวลามาก ก็นี่นะครับ ได้ buff มา ก็เหมาะกับตัวละครแวนเฮลซิงด้วย เพราะแวนเฮลซิง skill ultimate เนี่ย จะไม่ใช่การใช้ ultimate ไปตรงๆ เหมือนเป็นการ buff ให้ตัวเองแล้วโจมตีปกติรุนแรงขึ้นนะครับ ก็เลย synergy กับตัวเบลล่าได้ดีนะ ต่อมาผมเปิดโล่ไปก่อน แล้วก็อาแคสเทล่าเล็งคาคอร์สครับ จากนั้นพี่แวน ให้พี่แวนเปิด เบลล่าหลุดออกมาแล้วอ่ะ รอ รอใช้เบลล่า เอาไปไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกัน ใช้เบลล่า buff ให้พี่แวน ตรงนี้โดนชักใหญ่นะครับ ต้องย้ายตำแหน่ง ดึงออก skill ย้ายตำแหน่ง ดึง เป็นชักใหญ่ออกนะ เบลล่าเล็งค่าคอร์สไปนะครับ มันมาอีกแล้ว ผมเอา จะวน skill อะแล้วก็ดึงชักใหญ่นะครับ วน skill ออกไปก่อน ทีนี้มันก็จะล้ม อ่า ตรงนี้ พี่แวนก่อนก็ได้ แล้วผมจะเอาเบลล่าเข้าสิงพี่แวนอีกทีหนึ่ง อ่า ตรงนี้เดี๋ยว เราต้อง ใช้ ไอโอนานะครับ เปิดโล่ซะ ก็โดนเผาทั้งปาร์ตี้เลย เล็งค่าคอร์สนะครับ ตรงนี้ผมรอค่าคอร์สนิดหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ ตัว ใช้ของพี่แวนก่อนก็ได้ ก็ไปเบลล่าต่อให้พี่แวน ตรงนี้ดูยากหรือเปล่าวะ ถูกตัวไปเนี่ย ถูกแล้วแหละ เอ๊ะ ใช่ปะวะนะ ผมบัฟให้ถูกตัวปะวะ เอ๊ะ ผมไปบัฟให้ไซรีนปะ เดี๋ยวผมเริ่มตาผมเริ่มไม่ดีละ ใช่แล้วไอ้เหี้ย อ่ะไม่เป็นไร งั้นเราก็เน้นทำ damage จากไซรีนแทน เล็งค่าคอร์สไปนะครับ วน skill
かの時の姿をここに示す。
บอสตายแล้ว
面白いわ。
โอเคนะ ทีนี้ไอ้ระดับฝันร้ายเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ลงแต่เดี๋ยวขอดูก่อน โหมดฝันร้ายนี่มัน มันน่าจะเป็นโหมด ทำแต้มมั้ง ถ้าถ้ามันอ้างอิงกับนิเกะนะมันจะเป็นโหมดทำแต้มนะครับแล้วก็ลงได้หลายหลายทีม ซึ่งเดี๋ยวผมก็คงลงเล่นๆแหละแล้วก็เอาแต้มนิดๆหน่อยๆนะ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ